ชอบครบทุก310ลุ้นทองไม่น้อยแค่แอดเพื่อลงทะเบียนผ่านไลน์รับหนึ่งสิทธิ์ไปทันใดแย่
อ่ะ แล้ว300ยิ้มด้วยเป็ดมา นี่ ข้ามปึ๊บหันมาให้กล้องปึ๊บกด กด เดินข้างบนข้างบนข้างบนปุ๊บข้างบน สดิ้ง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 มากดช้าๆปัดแรงๆกระเทย ดีปุ๊บกดอะไรเด้งปุ๊บข้างบน
ทุกสัปดาห์ในไงแค่นี้ละนะแต่คุณมีบัตร TTB Global House สิทธิ์ใบ
ทำไป สวยดี เออแบบเฟียสถูกมาสิมาซื้อหน่อยนะเออถูกต้อง ทำมาปุ๊บ มาปัด เออยังจะอีกแบบกรีดกรีดกวักมือเรียก หัวใจหัวใจหัวใจตรงนี้ ดีดี
รูดปุ๊บรับสิทธิ์ทันทีคูณสองกันไปคูณสองเย่กันให้กึกก้อง ยังไม่จบยังไม่พอสมาชิกโกลบอลคลับกักแทนรอให้คุณรับสะสม
1 2 3 4 5มาเริ่ม โอเค 4 5มา7 8มา ดี ดีดี หันมาปุ๊บดี ชวนมา
28 ปีจัดหนักหนักแจกจริงไม่มีกัก
มา ดี มา ดี มาว้าวฮู้ เริ่ม ไปตืดตืดตืด
8ปี Global House ฉลองใหญ่ไม่
ยังเริ่มแล้ว5 6 7 8มา เฮ้อเด วู้วู้วู้แจกไก่แจกเฮ้ออ้าวหมุนปึ้งหมุนปึ้งดี
Global House
8 1 2 3 4 5 6 7 8มา1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8หัน
หลากหลายเส้นปี มาชอบลุ้นทอง Global House ขอบหลากหลายให้บ้านคุณ